โอ้โห เลดี้ปราง เปิดภาพหน้าสดๆ สวยมากแบบไร้ที่ติ สวยปังครบเครื่องจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะด้านการแสดง การศึกษา ดนตรี ร้องเพลง ความสามารถรอบด้านเลยจริงๆ สำหรับปรางกัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือที่ทุกคนจะรู้จักเธอในบทบาทแม่หญิงจันวาด ทำให้ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการอีกหนึ่งคนล่าสุดทำแฟนๆฮือฮากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ กับภาพสาวปรางในลุควันสบายๆ พร้อมระบุว่า แฮปปี้แหละ แฮชแท็ก หน้าสดก็จะถ่ายกับน้อง โดยแฟนๆ ต่างโฟกัสออร่าความสวยของเธอ ที่ขนาดอวดหน้าสดขนาดนี้ แต่เป๊ะเหมือนแต่งหน้า ทำเอาหลายคนแอบอิจฉาเบาๆ